จากตอนที่แล้วครับที่ผมได้แนะนำนะครับให้ทุกคนได้ลองใช้ coolors ดูเป็นยังไงบ้างครับ ได้ลองใช้กันบ้างหรือยัง แต่หากคุณยังรู้สึกว่ามันยังยากเกินไปหรือขี้เกียจเหลือเกินที่จะใช้มัน ผมยังมีเครื่องมืออื่นๆของ coolors นะครับในการที่จะเลือกเฉดสีมาใช้ในการออกแบบ UI Design ของคุณครับ กลับไปที่ coolors.co อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ Tool มันจะมีคำว่า Explore Palette ครับเมื่อคุณเลือก Explore Palette สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีเฉดสีให้คุณมาเลือกมากมายเลยครับ คุณสามารถเลือกได้เลยว่าคุณชอบเฉดสีไหนเป็นพิเศษเมื่อเทียบกับเฉดสีอื่นๆ และเมื่อคุณเจอเฉดสีที่ชอบแล้ว คุณสามารถทำการกดที่ชื่อรหัสสีเพื่อ Copy รหัสสี แล้วก็เอาไปใช้งานได้เลย หรือในกรณีที่คุณต้องการดึงเฉดสีทั้งหมดตัวนี้ส่งออกไปเพื่อวางในโปรแกรม Figma ของคุณ คุณสามารถทำการเลือกจุด 3 จุดนี้ แล้วก็ทำการเลือก Export Palette หลังจากนั้นเลือก Type ของการ Export ให้เป็น Image ตั้งชื่อเล็กน้อย แล้วทำการกด Export ไฟล์ภาพของเฉดสีที่คุณเลือกจะถูกดาวน์โหลดลงบนเครื่องของคุณ คุณสามารถที่จะเปิดไปดูไฟล์ภาพที่คุณเลือกไว้ได้ว่าคุณเลือกเฉดสีใดไว้ คุณก็จะได้เฉดสีแบบนี้ออกมา และคุณสามารถเอาเฉดสีนี้ไปทำการ Import ลงบนโปรแกรม Figma ของคุณได้เลยครับ หากคุณยังคงไม่พอใจ ผมมีอีกทางเลือกหนึ่งให้คุณครับ อย่างเช่น ในกรณีที่คุณมีภาพที่คุณชอบ คุณเห็นภาพแล้วคุณรู้สึกว่าคุณชอบเฉดสีนี้จังเลย ให้คุณทำดังนี้ครับ ไปที่ Tool เหมือนเดิม แล้วก็ทำการเลือก Image Picker จากนั้นครับพอคุณเข้าไปที่ Image Picker แล้วให้คุณกดคำว่า Browse Image จากนั้นทำการกด Browse or Drop Image เพื่อที่จะเลือกภาพของคุณจากเครื่องของคุณ ผมก็ทำการเลือกภาพที่ผมเลือกไว้ ผมชอบภาพนี้มาก ผมก็ทำการกด Open ได้เลย ภาพจะถูกโหลดขึ้นมาบน coolors จากนั้นคุณจะได้ลักษณะแบบนี้เลยครับ ตัวระบบ coolors จะทำการจับเฉดสีที่ปรากฏอยู่บนภาพ คุณสามารถทำการเลื่อนเพื่อเลือกเฉดสีที่คุณคิดว่าคุณอยากได้ มันจะเป็นเทคนิคในการเลือกเฉดสีจากภาพที่เราชอบ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วสีตามธรรมชาติที่เราถ่ายรูปออกมาเนี่ยมักจะมีความสวยโดยธรรมชาติของมัน และเราจะใช้ข้อดีข้อนี้ให้เป็นประโยชน์ครับ จากนั้นคุณสามารถทำการกด Export Palette ได้เหมือนกรณีที่แล้วเลยครับทำการเลือกเป็น Image ตั้งชื่อเล็กน้อย และทำการกด Export มันออกมา จากนั้นคุณจะได้เฉดสีจากภาพที่คุณชอบออกมา และคุณสามารถนำไป Import ลงบนโปรแกรม Figma ของคุณได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับเครื่องมือของ coolors ที่ผมได้แนะนำง่ายขึ้นอีกขั้นไหมครับ กับการเลือกเฉดสีมาใช้กับงาน UI Design ของคุณ และนี่คือ 5 Minute Design Tool ครับ เรียนรู้เครื่องมือในการออกแบบภายใน 5 นาที หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามหัวข้อใหม่ๆ ของเครื่องมือในการออกแบบ แล้วมาเจอกันครับ